จนเมื่อ 8 ปีที่แล้วมาเจอเขา แล้วรู้สึกว่าเป็น Love at first sight ครั้งแรกเลย แล้วแบบเห็นครั้งแรกแล้วรักเลยอ่ะสำหรับเราสองคนเราคิดว่าการกระทำมันบ่งบอกมากที่สุด แล้วผมก็เป็นผมอย่างเงี้ยตั้งแต่เมื่อ 8 ปีที่แล้ว เรารู้สึกว่าการเสมอต้นเสมอปลายเนี่ยเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความรักที่บริสุทธิ์ที่สุดสำหรับผมนะ ความรู้สึกของการเห็นที่คนเรารัก คนที่เรารักมากๆทุกวันเนี่ยมันคือผมว่าคำตอบของชีวิตแล้วล่ะครับ ไม่ได้กลัว เราต้องเกรงใจซึ่งกันและกัน เอาเป็นว่าพอมีเขาอยู่เนี่ยชีวิตมันก็ดีขึ้นกว่าเดิม มันสุขสบายกว่าเดิม มีคนที่รักเราจริง มีคนที่เราฝากชีวิตได้ในวันที่เราเหนื่อยมากๆหรือว่าไม่สบายเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ดีที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าใช้คำว่ากลัวเมียเราให้เกียรติซึ่งกันและกันดีกว่า แล้วเราก็ให้พื้นที่ให้ต่างคนต่างวิ่งเล่นได้ทัดเทียมเสมอกันดีกว่าครับ
เพราะฉะนั้นที่นี่ก็ดูแลเขาตลอดค่ะ มาตั้งแต่คบกันก็ไม่ใช่แค่โยคนเดียวที่ดูแลเขาก็ดูแลเราเราดูแลเขาเราดูแลซึ่งกันและกัน จะถามว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงจากตอนเป็นแฟนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยโยรู้สึกว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงมันยิ่งจะดีขึ้นดีขึ้นขึ้นไปอีก